สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับรายการ Sneaker Culture กันอีกแล้วนะคะ เป็นรายการที่เราจะมาพูดถึงเรื่องรองเท้า sneaker นะคะ และสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตามช่อง Sneaker Culture นะคะ ก็ฝากกดติดตามให้เราด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมารีวิวรองเท้ารุ่นไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปรีวิวตัวรองเท้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเสื้อผ้านะคะที่เขาเปิดตัวพร้อมๆกับรองเท้ารุ่นนี้นะคะ ก็คือ Trophy Room นะคะ collab กับ Air Jordan 1 Low OG นะคะ อย่างตัวเสื้อนี้นะคะก็คือเป็นเสื้อยืดนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์นะคะของร้าน Trophy Room ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงคอนะคะ มันก็จะเป็น สัญลักษณ์ Jumpman นะคะ ก็คือของจอแดนนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นเสื้อที่แบบเนื้อผ้านะคะ มันก็ หนาหนาหนาหน่อยนะคะ ตัวเนื้อผ้านะคะ แล้วก็ สำหรับแบบนี้นะคะ เขาจะมี2สีก็คือจะมีเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็สีดำนะคะ มันก็จะเป็นทรงแบบ oversize หน่อยนะคะสำหรับตัวเสื้อนะคะ แล้วก็มันก็จะมีตัวที่เป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ เสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีดำแล้วก็เป็นกางเกงขายาวด้วยนะคะ ที่เปิดพร้อมๆกับตัวรองเท้านะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมารีวิวตัวรองเท้าให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่า สวยไหมแล้วก็น่าซื้อหรือเปล่านะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มนะคะ ตั้งแต่ตัวกล่องของรุ่นนี้กันเลยนะคะสำหรับตัวกล่องนะคะ ก็บอกเลยว่าดีไซน์นะคะ ก็สวยมากๆเลยนะคะ ตัวกล่องนะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น สัญลักษณ์ไนกี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ด้านหน้านะคะเขาก็จะมีสัญลักษณ์นะคะของร้าน Trophy Room นะคะ สีฟ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็มี อันนี้ก็จะเป็น ลายเซ็นนะคะของ Michael Jordan นะคะ แล้วก็ตัวกล่องนะคะ ก็จะบอกว่าดีไซน์เนี่ยมันก็สวยตั้งแต่กล่องแล้วนะคะสำหรับรุ่นTrophy Room นะคะ ที่ collab กับ Jordan 1 Low OG นะคะ แล้วก็ ตัวฝานะคะของรุ่นนี้เนี่ยฝาข้างในนะคะเขาก็จะมีสัญลักษณ์ Jumpman สีแดงแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวฝาด้านในเนาะแล้วก็เปิดมานะคะข้างในเนี่ยเขาก็จะมี กล่องใสๆเป็นกล่องพลาสติกนะคะ แบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวรองเท้าแล้วก็ เดี๋ยวเราแกะออกมาให้ดูนะคะ สำหรับตัวกล่องข้างในนะคะ มันก็จะมี สัญลักษณ์นะคะ Trophy Room แล้วก็ลายเซ็นนะคะของ Michael Jordan นะคะ แบบนี้นะคะสำหรับตัวกล่องแล้วก็ ก็จะมีกล่องพลาสติกด้านในนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ตัวรองเท้านะคะเขาก็จะมีกระดาษ ห่อรองเท้านะคะ2ชั้นก็ จะเป็นกระดาษที่เป็นสีขาวนะคะ แบบนี้เลยไม่มีลายนะคะ แบบนี้กับอีกแบบหนึ่งนะคะ กระดาษเนี่ย มันก็จะมีลายนะคะ แบบนี้กระดาษอีกชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นสีแบบนี้นะคะ มันก็จะมีความแบบว่า มันๆนะกระดาษอีกชั้นหนึ่งนะคะ อันนี้ สำหรับตัวรองเท้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะเป็น Air Jordan 1 Low OG นะคะ ก็ตัว Quality เนี่ยของหนังนะคะ มันก็คุณภาพดีอยู่แล้วนะคะสำหรับตัว Jordan 1 Low OG นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยตรง toe box ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นหนัง nubuck นะคะ มันก็จะเป็นแบบว่า หนัง มันจะไม่ได้เป็นสีขาวเลยนะคะ มันจะออกแบบว่า สี เทาๆนิดๆนะคะ เป็นแบบเนี่ยแบบนี้นะคะ ตัว toe box นะคะ แล้วก็ตัดกับตัวผ้าซาตินนะคะ สีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ ด้านข้างนะคะ ตัว upper เนี่ยก็จะเป็นหนัง nubuck เหมือนกันนะคะ สี มันจะเป็นสีแบบ มันจะไม่ได้ขาวเลยนะคะ มันก็จะเป็นสีเดียวกับตัว toe box นะคะ มันจะเป็นสีออกแบบว่าเทาเทา เทาอ่อนๆเนาะแบบนี้นะคะ แล้วก็ ที่โดดเด่นเลยของรุ่นนี้นะคะ ก็คือตัวซูทนะคะ ซูทเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือน ปักด้วยด้ายนะคะ สีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตรงด้านข้างนะคะ ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้นี้จะมีสัญลักษณ์นะคะของร้าน Trophy Room นะคะ ด้านข้างนะคะ แล้วก็มันจะเป็นปักด้วยด้ายสีแดงนะคะ แบบนี้ก็ จะเหมือนกันนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ สำหรับตัว ด้านข้างตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะด้านหลังที่เป็นส้นด้านหลังนะคะ มันก็จะเป็นแบบว่าผ้าแข็งๆสีดำนะคะ แล้วก็จะมี ลายเซ็นนะคะของ ไมเคิลจอแดนนะคะ ก็คือจะเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะสำหรับส้นนะคะ แล้วก็ wing โลโก้นะคะ จะเป็นสีทอง แบบนี้นะคะ แล้วก็มันจะเป็นแบบ แข็งๆนะคะวัสดุแบบแข็งๆนะ ตรง wing โลโก้ด้านหลังนะคะ แล้วก็ ตรงที่เป็นที่เราบอกว่าเป็น ลายเซ็นของไมเคิลจอแดนอันนี้นะคะ เขาจะปักด้วยด้ายนะคะ สีดำแบบนี้นะคะ ตรงส้นด้านหลังนะคะ ตรงส้นข้างๆนะคะ ของตัวรองเท้าแล้วก็ ตรงลิ้นนะคะ ลิ้นเนี่ยก็จะเป็นผ้าแล้วก็มีแท็กนะคะ เขียนว่า Nike Air นะคะ แบบนี้เป็น ตัวหนังสือสีขาวแล้วก็ป้ายแท็กนะคะ จะเป็นสีแดงนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็รุ่นนี้นะคะก็ มันจะเป็น Made in China นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ตัว ส้นนะคะ ข้างในเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนแบบว่าผ้าซาตินเหมือนกันเนาะมันจะเป็นผ้าแบบ มันๆนะคะ ข้างในมันก็จะเป็นสีแบบ ออกขาวๆเทาๆนะ เป็นอย่างนี้นะคะ ตัวส้นด้านในนะคะ แล้วก็ตัวพื้นนะคะของรุ่นนี้เนี่ย พื้นของทั้งสองข้างนะคะ จะ สีไม่เหมือนกันนะคะ ด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีเหลือง แล้วก็มีสัญลักษณ์ของร้าน Trophy Room นะคะ ข้างในแบบนี้ สีขาวนะคะ สำหรับตัวพื้นเนาะแล้วก็อีกข้างหนึ่งเป็นสีฟ้านะคะ ข้างในก็จะเป็นสัญลักษณ์จัมแมนนะคะ สีขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตัวพื้นนะคะ พื้นของรองเท้าเนี่ย ตัวเอาโซนะคะ ข้างนอกก็จะเป็นสีแดงนะคะ แบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวพื้นของรองเท้านะคะ แล้วก็ midsole นะคะ ก็จะทำเป็นแบบสีออกครีมครีมนะคะ ตัว midsole ของรุ่นนี้นะ จะไม่ได้แบบว่าเป็นสีขาวนะคะ สำหรับรุ่นนี้แล้วก็ จะมีเชือกมาให้นะคะ ทั้งหมด 3 สีก็จะมีเชือกสีดำ แล้วก็จะเป็นเชือกสีเหลืองนะคะ แบบนี้แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีขาวนะคะ ใส่มาในซองกระดาษแบบนี้นะ ของรุ่นนี้นะคะ ก็มีเชือกมาให้ทั้งหมด 3 สีนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะก็เปิดตัวไปแล้วนะคะที่ของไทยเนี่ยเมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ แล้วก็สต็อกค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่ไทยนะคะเขาเปิดตั้งแต่ไซส์7 US นะคะถึงไซส์ 14 US นะคะ แล้วก็ราคาที่เปิดตัวนะคะ เปิดขายเนี่ยอยู่ที่ 5,400 บาทนะคะ แล้วก็ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคา resale นะคะก็ เท่าที่เห็นนะคะก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 up นะคะ แล้วแต่ไซส์ก็ราคา resale นะคะค่อนข้างที่จะสูงเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าเดือดของปี 2024 อีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ ก็ เป็นรองเท้าที่ มี backdoor นะคะ เยอะตั้งแต่ ยังไม่ได้เปิดขายเลยนะคะ ซึ่ง เรื่องของ backdoor เนี่ยจะบอกว่ามันก็มีข่าวแล้วก็ ตั้งแต่รุ่น Jordan 1 High นะคะที่เคยเปิดตัวไปเมื่อหลายปีมานะคะ ก็คือมีข่าวนะคะว่ามีการ backdoor นะคะ ประมาณแบบ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยของจำนวนที่ผลิตนะคะ แล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยรุ่นนั้นเนี่ยก็คือเป็นอะไรที่เดือดแล้วก็ราคา resale อะสูงมากๆที่ไทยไม่ได้เปิดนะคะ รุ่น Jordan 1 High นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมาเปิดที่ไทยแต่ว่าสต็อกก็น้อย คนที่กดได้นะคะ ก็คือโชคดีมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับส่วนตัวนะคะ ก็คิดว่าตัวรุ่นนี้นะคะ ถ้าเรื่องของ Quality นะคะ ก็ Quality เนี่ยดีมากๆ แล้วก็เป็นอีกสีหนึ่งนะคะที่สวยมากๆเลยนะคะ ก็ บอกเลยว่าคนที่ชื่นชอบนะคะ รองเท้าที่เป็น collaboration นะคะ ก็ Trophy Room นะคะ ก็คือเป็น ร้านอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อเสียงนะคะ เป็นร้านของลูกชายไมเคิลจอร์แดนนะคะ แล้วก็ รุ่นนี้นะคะ resale เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่สูงมากๆอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ส่วนตัวนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยถ้าไม่ได้เป็น collaboration นะคะ ก็คือเป็นแบบ Jordan 1 Low OG ธรรมดาที่ทำวัสดุแล้วก็แบบเปิดแบบว่าเป็นสีแบบนี้เลยนะ ก็ราคาก็อาจจะไม่ได้แบบแรงเท่านี้นะคะ ราคา resale นะคะ แต่ว่าพอมันเป็น collab นะคะ ก็คือด้วยความที่สต็อกน้อยด้วยนะคะ แล้วก็มีคนเนี่ยให้ความสนใจนะคะ อย่างคนที่ชื่นชอบรองเท้านะคะ เขาก็อยากที่จะมีไว้นะคะ เป็นทั้งใส่แล้วก็สะสมนะคะ มันก็เลยทำให้ราคาเนี่ยพุ่งสูงมากๆนะคะ ส่วนตัวเนี่ยคือถ้าดูจากราคานะคะ 20,000 up ก็อาจจะคิดนิดนึงนะคะว่าแบบจะซื้อดีไหม เพราะว่าราคาเนี่ยมันก็สูงเนาะ แต่ว่าสำหรับคนที่ชื่นชอบจริงๆนะคะ เขาก็อยากที่จะมีอยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เพราะว่ามันก็เป็นรุ่นที่มีกระแสมากๆ แล้วก็ด้วยสีนะคะของมันเนี่ยก็คือเป็นสีที่ได้รับความนิยมอยู่แล้วนะคะ ก็คือมันจะเป็นแบบสีแดง สีแดงสีดำแบบนี้นะคะ รองเท้านะคะ ก็ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ ซื้อมาแล้วนะคะ ใส่แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ลองมาคอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบรองเท้า sneaker นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตามช่อง Sneaker Culture นะคะ ก็ฝากกดติดตามไว้ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปหน้าเราจะมารีวิวรองเท้ารุ่นไหนนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย